เอาแล้วเงื่อนไขล้มรัฐบาลประยุทธ์ มีรูมีหนูอนุทิน ดีลใหม่ พร้อมสละเรือเหล็ก เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประเมินการอภิปรายทั่วไป ตามมาตรา 152 ในสภาผู้แทนราษฎร ที่โต้กันไปมาว่า ตามระบบรัฐสภารัฐบาลจะอยู่หรือไป ไม่ได้อยู่ที่การอภิปรายของฝ่ายค้าน แต่มีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย ส่วนใหญ่รัฐบาลที่ไปนั้นมาจากปัญหาข้างในทั้งนั้น ไม่ใช่ข้างนอก ส่วนประเด็นที่ฝ่ายค้านบอกอภิปรายครั้งนี้แค่ซ้อมใหญ่ของจริง คือเดือนพฤษภาคมนั้น นายอนุทินกล่าวว่าของจริงมันเกิดมาตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งแรกรัฐบาลเจอของจริงมาตลอด ฝ่ายค้านมาของปลอมที่ไหน มีแต่ของจริงทั้งนั้น แต่ละดอกโชคดีที่ยังไม่นับ 8 ในขณะที่ก่อนหน้านี้เกมวัดใจอนุทินสร้างปรากฏการณ์บอยคอตการประชุมคณะรัฐมนตรี อ้างพิทักษ์ผลประโยชน์ประชาชน แถมลูกพรรคภูมิใจไทย ท้าให้ยุบสภา เรือเหล็กใกล้จมอนุทินคงประเมินว่าพลเอกประยุทธ์จะยื้อไปได้สักกี่น้ำ หัวหน้าค่ายสีน้ำเงิน จึงเดินเกม รุกตามกลยุทธ์ มีรูมีหนูที่ไหนมีโอกาส ที่นั่นมีอนุทิน ข่าวดีลลับหนาหูอนุทิน เพราะช่วงเวลาฮันนีมูนจบไปนานแล้ว จากนี้เป็นเรื่องเกมอำนาจใหม่ จึงมีข่าวผู้มีบารมีนอกพรรคเจรจากับคนแดนไกล อนุทินชาญวีรกูลรองนายก และรัฐมนตรีสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พยายามชี้แจงว่า ความสัมพันธ์ภายในพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง หลัง7รัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทย ไม่เข้าร่วมประชุมครม.ในวาระโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ขณะที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียังไม่มีท่าทีใดๆ ต่อประเด็นรถไฟฟ้าสายสีเขียว แต่สวนกระแสด้วยถ้อยแถลงเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพเอเปก 2022 ผมรอที่จะต้อนรับผู้นำเอเปกทุกท่านสู่ประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้ 5 ปีที่แล้วอนุทินชาญวีรกูล ได้จัดพิมพ์หนังสืออัตชีวประวัติ ตัวเองชื่อมีรูมีหนู โดยความหมายของชื่อหนังสือนั่นหมายถึงว่าที่ไหนมีโอกาสที่นั่นมีอนุทิน อนุทินมองเห็นโอกาสจากความปั่นป่วนในพรรคพลังประชารัฐ พรรคแกนนำรัฐบาล จึงฉวยจังหวะรุกขอปลดล็อกกัญชา ก็ได้ตามที่หวัง หากเกิดยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ภูมิใจไทย ก็จะนำเรื่องกัญชาไปหาเสียงต่อตามแคมเปญใหม่ พูดแล้วทำ การเมืองกัญชา นับแต่เข้าร่วมรัฐบาลประยุทธ์อนุทิน พยายามผลักดันนโยบายกัญชาเสรี ให้ออกมาเป็นรูปธรรม แต่ก็เจอหลายด่านสกัดโดยเฉพาะคณะกรรมการควบคุมยาเสพติด กระทั่งต้นปีนี้พรรคภูมิใจไทยออกแรงกระทุ้งเรื่อง ชาวบ้านปลูกกัญชาแล้วถูกจับ พลเอกประยุทธ์จึงส่งสัญญาณไปถึงคณะกรรมการควบคุมยาเสพติด และมีการปลดล็อกกัญชา พ้นจากยาเสพติดให้โทษประเภท 5 จากนั้นอนุทินได้ยื่นร่างกฎหมายกัญชา เข้าสู่สภาเพื่อบรรจุเข้าสู่วาระการประชุม ให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาให้ทันกับการบังคับใช้ แม้การปลูกกัญชาจะต้องได้รับการอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข แต่การผลักดันนโยบายกัญชาจนเห็นผลเป็นรูปธรรม ถือว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ผิดสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน มีข้อสังเกตว่าค่ายภูมิใจไทยรุกหนักเรื่องกัญชา ในห้วงเวลาที่พรรคพลังประชารัฐแตกแยก มีกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสแยกตัวออกไป ตั้งพรรคเศรษฐกิจไทย ขั้วที่ 3 ค่ายสีแดงกับค่ายสีน้ำเงิน เหมือนกันตรงที่มีผู้มีบารมีนอกพรรคอนุทินมารับไม้ต่อเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ในจังหวะที่มีการปรับภาพลักษณ์ โดยสละจากขั้วความขัดแย้งออกมาเป็นพรรคทางเลือก ภูมิใจไทยถือกำเนิดมาจากพรรคพลังประชาชน หลังมีกรณียุบพรรค ผู้ก่อการคือเนวินชิดชอบ ซึ่งวันนี้ถอยไปอยู่แถวหลัง เป็นอาจารย์ใหญ่ของค่ายสีน้ำเงิน เมื่ออนุทินก้าวขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคก็พยายามลบแบรนด์เดิมที่ถูกผูกติดกับขั้วประชาธิปัตย์และสร้างแบรนด์ใหม่ที่ไม่เป็นศัตรูกับใคร คนที่จะเชื่อมสองขั้วคือคนกลาง พรรคคือคนกลางทางการเมือง พรรคไม่ใช่คู่ขัดแย้ง และพร้อมโน้มน้าวทุกฝ่ายให้เห็นประโยชน์ของประเทศ นี่คือคำพูดของอนุทินเมื่อปี 2562 เมื่อถึงเวลาจัดตั้งรัฐบาลประยุทธ์ เกมการเมืองเรื่องต่อรอง ภูมิใจไทยก็เลือกข้าง3ป.และได้กระทรวงเกรดเออย่างคมนาคมและสาธารณสุข ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของผู้มีบารมีนอกพรรคอยู่แล้ว แม้จะต้องแลกมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนรุ่นใหม่ว่าภูมิใจไทยเป็นนั่งร้านเผด็จการ แต่ก็คุ้มเกินคุ้มสำหรับนักเลือกตั้งที่มีประสบการณ์โชกโชน มาถึงวันนี้สถานการณ์ในกลุ่มพี่น้องสามปอก็ไม่เป็นปึกแผ่น และพรรคพลังประชารัฐก็ระส่ำระสาย มีหรือ ผู้มีบารมีนอกพรรคภูมิใจไทยจะไม่เดินเกมต่อรองและกดดันในห้วงวาระสุดท้ายของรัฐบาลผสมแล้ว เอาแล้วงานนี้สะเทือนทั้งสภาแน่ วิษณุลั่นถ้ากฎหมายลูกถูกคว่ำเป็นไปได้ทั้งยุบสภาลาออก นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรล่มบ่อยครั้งในขณะที่รัฐบาลมีกฎหมายสำคัญกำลังจะเข้าสู่การพิจารณาว่า ไม่มีอะไรน่าห่วงเพราะระยะหลังกฎหมายเป็นกฎหมายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งนั้นส่วนกฎหมายของรัฐบาลจะเสนอหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจ แบบไม่ลงมติ ซึ่งเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเมื่อถามว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญจะล่มไม่ได้ใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า กฎหมายฉบับไหนก็ไม่ควรจะล่มทั้งนั้นส่วนกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญส่วนถ้าการประชุมสภาล่มจะมีผลต่อสถานะของรัฐบาลหรือไม่มีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญของสสเสนอไปด้วย2ฉบับซึ่งฉบับใดฉบับหนึ่งควรจะต้องผ่านและไม่เคยคิดว่าจะมีปัญหาอะไรถ้าองค์ประชุมล่มก็นัดประชุมใหม่เพราะกว่าจะถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ยังมีเวลา แต่ต้องนัดพร้อมกัน2สภาพร้อมกับปฏิเสธตอบคำถามว่าหากกฎหมายลูกไม่ผ่านหรือสสคว่ำกฎหมายลูกทั้งสองฉบับจะเกิดอะไรตามมาหรือไม่ เมื่อถามย้ำว่าถ้ากฎหมายลูกที่รัฐบาลนำเข้าสู่การพิจารณาในสภาถูกคว่ำจะเกิดอะไรขึ้นกับเสถียรภาพรัฐบาล นายวิษณุได้ตอบว่ากฎหมายทั้งสองฉบับถือเป็นกฎหมายที่สำคัญ ย่อมมีผลกระทบต่อรัฐบาลส่วนจะหมายถึงต้องเกิดการยุบสภา หรือนายกรัฐมนตรีลาออกหรือไม่นั้นอย่างใดอย่างหนึ่งนายวิษณุกล่าวว่าได้นัดเลขาธิการ กรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มาประชุมเกี่ยวกับร่างกฎหมายลูก โดยจะหารือว่าจากการไปรับฟังความเห็นมามีปัญหาหรือมีแนวทางอย่างไรหรือไม่ ทางนี้ไม่จำเป็นจะต้องนำผลการหารือแจ้งต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพราะตัวร่างกฎหมายลูกจะเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ซึ่งวันนี้กกต.นำร่างมาส่งจะส่งให้วิปรัฐบาล จากนั้นวิปจะไปหารือแจ้งผลกลับมา และนำเข้าครม.วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ จากนั้นจะส่งสภาทันทีในช่วงบ่าย ส่วนจะบรรจุวาระเมื่อใดขึ้นอยู่กับนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อถามว่าจะหารือกับกกต.ถึงการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานครด้วยหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่มี ส่วนกรณีที่บางฝ่ายอยากให้รื้อฟื้นสมาชิกสภาเขตหรือสข.กลับมา ก็มีการพูดกันมานานแล้ว แต่คงไม่ทัน เพราะต้องแก้กฎหมาย ซึ่งก่อนหน้านี้ได้บอกไปแล้วว่า ถ้าอยากให้มีสข.กลับมา ก็ให้รีบเสนอ แต่ก็ไม่มีการเสนอและตอนนี้ก็ไม่รู้จะทันหรือไม่ เพราะสภาจะปิดอยู่แล้ว และที่เปิดอยู่เดี๋ยวก็ล่มอีก หากจะผลักดันเรื่องนี้ก็เป็นสมัยหน้า